สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกับครูดวงนะคะ การงานอาชีพนะคะอ่าเรายังอยู่ในเรื่องของการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะอ่าคาบที่แล้วเราคุยในเรื่องของเครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับเอ่อการดูแลรักษาเครื่องมือนะคะสำหรับวันนี้ครูดวงก็นำเรื่องของการปลูกไม้ดอกนะคะนำเสนอเรื่องของดอกดาวเรืองแล้วกันนะคะการปลูกดาวเรืองนะลูกนะอ่าปลูกง่ายแล้วก็ปลูกได้ทุกฤดูกาลนะคะดาวเรืองนี่จะชอบแสงแดดนะชอบดอกชอบในที่แจ้งโล่งเพราะฉะนั้นเอามาใช้ประโยชน์ก็ได้เยอะคุณครูก็เลยคิดว่าการปลูกดาวเรืองเนี่ยน่าจะให้นักเรียนมาเรียนรู้กันนะคะอ่ะมีวิธีการปลูกนะคะโดยการขยายพันธุ์ใช้เมล็ดนั่นเองนะคะการขยายพันธุ์ดาวเรืองนะลูกโดยใช้เมล็ดเมล็ดที่ใช้ต้องเป็นเมล็ดที่สมบูรณ์นี้มาดูวัสดุอุปกรณ์ว่าต้องใช้อะไรบ้างนะคะขาดไม่ได้เลยลูกก็คือเมล็ดพันธุ์ดาวเรืองนะคะต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์แล้วก็มีเนื้อในแก่จัดนะคะอ่าต้องมีปุ๋ยหมักนะคะปุ๋ยหมักก็คือปุ๋ยที่ได้จากการหมักเศษพืชซากพืชแล้วก็อาจจะเป็นปุ๋ยคอกนะคะอ่าแล้วก็จะมีจอบนะคะอ่าไว้สำหรับขุดดินดาหญ้านะคะมีช้อนปลูกนะคะเอาไว้ตักดินตักปุ๋ยแล้วก็จะมีส้อมพรวนนะคะอ่าไว้พรวนดินมีบัวรดน้ำเอาไว้สำหรับรดน้ำพืชนะคะที่เราเพาะด้วยเมล็ดนะคะขั้นตอนการปลูกนะคะอ่าจะต้องเตรียมแปลงปลูกนะคะขนาดของแปลงปลูกเนี่ยขึ้นอยู่กับความต้องการแต่ในที่นี้เขากำหนดว่าหนึ่งเมตรความยาวตามความเหมาะสมนะคะอ่าแล้วก็ขุดพลิกหน้าดินเอาไว้นะคะหนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งสัปดาห์เพื่อที่จะให้ดินเนี่ยโดนแสงแดดเป็นการฆ่าเชื้อโรคนะคะเป็นการฆ่าเชื้อโรคในดินขั้นที่สองก็ขุดหลุมปลูกให้หลุมแต่ละหลุมนี่ลูกห่างกันนะคะประมาณสามสิบเซนติเมตรก็ห่างกันพอสมควรนะลูกประมาณศอกเนี่ยนะคะจากนั้นก็หยอดเมล็ดดาวเรืองลงไปหลุมละ หนึ่งถึงสอง เม็ดนะคะ หนึ่งถึงสอง เมล็ดแล้วกลบดินนะคะเอาดินกลบอาจจะใช้ช้อนปลูกช่วยนะคะอ่าแล้วถึงจะใส่ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกให้ทั่วแปลงใส่พอประมาณนะคะจากนั้นรดน้ำให้ชุ่มนะคะรดน้ำให้ชุ่มถ้ารดน้ำมากเกินไปนะคะอ่าเมล็ดมันก็จะเน่าเพราะฉะนั้นเอาแต่พอชุ่ม การดูแลดาวเรืองนะคะอ่าต้องรดน้ำทุกวันนะลูกเช้าเย็น เช้าเย็นรดน้ำทุกวัน นะคะอ่าไม่กี่วันมันก็จะงอกใช่ไหมคะอ่าถ้าเรารดน้ำเต็มที่ นะต่อไปก็มันพรวนดินนะลูกพรวนดินรอบๆโคนต้นพอมันงอกเป็นต้นขึ้นมาแล้วก็พรวนดินนะคะอ่าที่สำคัญเลยนะคะถ้ามีหญ้า นะคะมีหญ้าวัชพืชขึ้นเนี่ยลูกเราต้องถอนทิ้ง ถ้ามีแมลงมากัดกินศัตรูพืชเราก็ต้องทำลายนะคะอ่าเดี๋ยวนี้มันจะมีสมุนไพรกำจัดแมลงนะคะอ่าพอต้นนะคะแตกยอดขึ้นมาระยะหนึ่งเราก็จะต้อง ปลิดยอดนะคะปลิดยอดออกเสียเพื่อให้มันแตกเป็นพุ่มขึ้นมาได้สวยอีก นะถ้าเราแตกพุ่มขึ้นมามันก็จะได้ดอกเยอะนะคะ ใส่ปุ๋ยนะคะอ่าสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะนี่คือการปลูกดาวเรืองนะอ่าต่อไปนะคะ น้องมาดูต่อเลย นะคะ อ่าดาวเรืองเป็นไม้ดอกทีนี้มาดูนะคะการปลูกพลูด่างพลูด่างนี้เป็นไม้ประดับนะคะมีใบสวยเป็นรูปหัวใจ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายเหมือนกันนะคะสามารถเอาไปตกแต่งบ้านได้ นะคะอ่าแต่การปลูกนะลูก จะขยายพันธุ์โดยการปักชำนะคะก็คือการใช้ลำต้นนี้เอง นะคะมาดูว่าวัสดุอุปกรณ์ในการปลูกพลูด่างนะคะมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งคือต้องมีกิ่งพลูด่างกิ่งของมันนะลูกลำต้นของมันนี่ต้องไม่แก่หรืออ่อนเกินไปนะคะ มีปุ๋ยคอก นะคะมูลสัตว์หรือเป็นปุ๋ยหมักที่หมักจากเศษพืชซากพืชเดี๋ยวนี้มีเยอะนะคะ หรือเป็นวัตถุอินทรีย์ก็คือพวกเศษหญ้าพวกนี้ลูกใช้ได้เลยลูกนะคะอ่าแล้วก็กรรไกรตัดกิ่งเอาไว้ตัดกิ่งเวลาเราจะไปตัดกิ่งพลูด่างมาปักชำนั่นเอง มีส้อมพรวนแล้วก็มี จอบนะคะมีบัวรดน้ำนะคะขั้นตอนการปลูกนะคะขั้นที่หนึ่งนะคะหรือนักเรียนอาจจะ คิดว่าการปลูกนะคะเราจะต้องทำตามขั้นตอนเพราะว่าเราจะได้ทำงานได้สะดวกรวดเร็วนั่นเองนะคะใช้จอบขุดพลิกหน้าดินไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะหนึ่งอาทิตย์เนี่ยแสงแดดจะฆ่าเชื้อโรคในดิน นะคะหนึ่งสัปดาห์หนึ่งอาทิตย์ต่อจากนั้นนะคะเอาดินนะลูกผสมผสมดินกับพวกแกลบ พวกขุยมะพร้าวหรือเศษพืชเศษใบไม้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักนะคะอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งก็คือถ้าเป็นแกลบ หนึ่งส่วนก็ใช้ดินหนึ่งส่วน นะคะผสมคลุกเคล้ากันเพื่อต้องการให้มันเกิดการร่วนซุยนั่นเองลูก นะขั้นที่สามเตรียมกิ่งพลูด่างนะคะที่ไม่อ่อนหรือไม่แก่เกินไป นะคะโดยตัดกิ่งให้มีความยาวประมาณนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร หรือถ้าน้องนะคะดูจากลักษณะของกิ่งนะลูกไม่อ่อนไม่แก่เราตัดตามขนาด ของกิ่งนั้นเลยก็ได้นะคะ ปักกิ่งพลูด่างลงในดินนะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะรดน้ำให้ชุ่ม นะคะการรดน้ำนะลูกนะคะการดูแลต้นพืชการรดน้ำให้น้ำเนี่ยลูกจะทำให้กิ่งพืชนะคะไม่เฉา นะทีนี้การปลูกนะลูกถ้าเพิ่งปลูกใหม่ๆเราก็ต้องให้ห่างจากแสงแดดสักนิดนึงให้มีแสงรำไรก็คือแดดส่องลงมาบ้างนะคะการดูแลนะคะรดน้ำทุกวันเช้าเย็น นะคะ พรวนดินเป็นประจำอันนี้ให้สังเกตถ้าดินมันแข็ง นะคะเราก็ต้องพรวนดิน กำจัดวัชพืชนะคะก็คือต้นหญ้านะลูกเราต้องถอน เพราะวัชพืชเนี่ยมันจะแย่งอาหาร นะคะแย่งอาหารของพลูด่างหรือแย่งอาหารของพืชที่เราปลูกไว้นะคะ ต้องกำจัดนะคะอย่าปล่อยให้มันขึ้นมันจะแย่งอาหารนั่นเองทำให้พืชของเราโตไม่เต็มที่นะคะการใส่ปุ๋ยนะลูก ใส่ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกเห็นไหมคะเป็นปุ๋ยที่ได้จากธรรมชาติ สัปดาห์ละสัปดาห์ละครั้งนะคะอ่าทีนี้มาดูว่า คุณครูจะ ให้น้องไปศึกษาค้นคว้าน้องมาดูนะ คุณครูจะให้น้องศึกษาข้อมูลการปลูกไม้ดอกไม้ประดับมาหนึ่งชนิด ศึกษาจากไหนลูก เอ่อ YouTube ศึกษาจากหนังสือเรียนก็ได้ลูกในหนังสือเรียนเนี่ยมันจะมีไม้ดอก นอกจากดาวเรืองแล้วก็จะมีบานไม่รู้โรยแล้วก็จะมีคุณนายตื่นสายเห็นไหมมีไม้ดอกสามชนิดแล้วในหนังสือเรียนส่วนไม้ประดับนะคะก็จะมีข้อมูลการปลูกนะคะฤาษีผสม การปลูกพลูด่างแล้วก็มีการปลูกว่านหาง ว่านกาบหอยแครงแคระขอโทษนะลูก การปลูกว่าน นะคะกาบหอยแครงแคระ ให้นักเรียนเลือกนะคะหาข้อมูลในลูกการปลูกไม้ดอกไม้ประดับมาหนึ่งชนิด อ่าจากนั้นน้องก็เขียนหัวข้อวิธีขยายพันธุ์ใช้วิธีใดอ่ะยกตัวอย่างเช่นคุณครูให้น้องดูตัวอย่างนะ อ่า คุณครูยกตัวอย่างให้ดูว่าการปลูกกุหลาบขยายพันธุ์โดยวิธีการปักชำและวิธีการปลูกนะคะให้น้องเขียน ให้น้องเขียนสั้นๆนะคะเป็นข้อๆใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างน้องก็เขียนเป็นข้อๆนะคะอ่ะ แล้วก็วิธีการดูแลรักษา นะคะน้องดูแลรักษาอย่างไรแหล่งข้อมูลน้องเห็นแล้วใช่ไหมคะได้จาก YouTube ก็ได้ได้จากหนังสือเรียนก็ได้นะคะอ่ะน้องก็ไปหาข้อมูลตามที่คุณครูให้ไว้นะคะอ่าก็คือถ้าคนไหนไม่ทันก็เปิดนะคะหนังสือ แล้วก็ดูตามศึกษาตามไปเลยได้นะคะสำหรับวันนี้ลูกคุณครูขอจบนะคะในเรื่องของการปลูกไม้ดอกไม้ประดับไว้เพียงแค่นี้ นะคะอย่าลืมทำงานที่คุณครูสั่งนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ที่ปิดแล้วใช่ไหม ไม่เลยพี่มันไม่รู้ชอด
ช้อนมันช้อนอยู่
นั่นแหละพี่ก็จะว่าเลยพี่ก็ปวดที่ให้แล้วก็โมก็เลยนะ
ลองหาแต่หลังช่อน